ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง SATANG MEDIA ยิ่งดูยิ่งได้เงิน จะลงทะเบียนคนละครึ่งพรุ่งนี้ 16 ธันวาคมจะต้องตื่นกี่โมงและลงทะเบียนกี่โมงถึงจะมีโอกาสได้รับเงิน 3,500 บาท วันนี้มีคำตอบนะครับ หากคุณชอบข่าวการแจกเงินนะครับ ฝากกดติดตามช่อง SATANG MEDIA ด้วยนี้นะครับ สตังจะนำข่าวการแจกเงินของรัฐบาลมาให้คุณผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือ และอยากจะรู้ข่าวก่อนใครอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เมื่อคุณรู้ข่าวก่อน คุณก็มีโอกาสได้รับเงินก่อนใคร สตังจะส่งข่าวแบบนี้ให้คุณถึงหน้าจอโทรศัพท์มือถือฟรีไม่คิดตังค์กับช่อง SATANG MEDIA คุณยิ่งดูยิ่งมีโอกาสได้เงินนะครับ ล่าสุดนี้นะครับ คุณพี่คมสันนะครับได้ ถามมานะครับ บอกว่าดูอยู่ที่ยะลาเนาะ พี่สตังค์ครับ ตื่นกี่โมง ลงทะเบียนกี่โมง ถึงจะได้รับสิทธิ์ไวๆครับอ่ะ เดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้นะครับ สตังค์จะขอวิเคราะห์บนพื้นฐานของความจริง สตังค์ไปดูเว็บไซต์ข่าวของไทยรัฐนะครับ เดี๋ยวสตังค์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง เขาได้เขียนข่าวบอกว่าเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนปี 63 ที่ผ่านมาเนี่ยเดือนที่แล้วนะครับ ได้มีการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสแรกรอบที่ 3 เป็นเก็บตก โดยเขาให้สิทธิ์ทั้งหมด 700,000 สิทธิ์ในวันที่ 19 พฤศจิกายน เปิดลงทะเบียนตั้งแต่ 6 โมงเช้า คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าถึงประมาณ 7 โมงครึ่งอ่ะสิทธิ์เต็มแล้ว 700,000 สิทธิ์เต็มภายใน 1 ชั่วโมง แล้วพรุ่งนี้นะครับ 16 ธันวาคม เฟส 2 ให้กับทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าใครจะโดนตัดสิทธิ์ก็ตาม หรือไม่เคยได้สิทธิ์ก็ตาม คุณได้สิทธิ์เท่ากัน แต่คนที่มีบัตรคนจนไม่ได้นะครับ เคลียร์นะอ่ะพรุ่งนี้ 5 ล้านสิทธิ์จะมีโอกาสช่วงไหนที่จะได้เงินบ้าง สตังจะขอวิเคราะห์ในส่วนฐานข้อมูลของเว็บไซต์ไทยรัฐนะครับอ่ะตรงนี้นะครับสตังได้ทำชาร์ตขึ้นมาเอง คุณผู้ชมจะเห็นนะครับชาร์ตตรงนี้เนี่ยจะมีจำนวนสิทธิ์คงเหลืออ่ะตั้งแต่ สีเขียวนะครับ ตรงสิทธิ์คงเหลือเนี่ยจะเป็นแท่งนะครับกรวยสีเขียวนะครับ ตรงข้างบนสุดกรวยนี้นะครับก็คือเวลา 6 นาฬิกาก็คือ 6 โมงเช้าที่เปิดลงทะเบียนเนี่ยก็เป็นจำนวน 5 ล้านสิทธิ์ที่ยังคงเหลืออยู่ เมื่อเวลามันรันไปเรื่อยๆนะครับ 1 ชั่วโมง 7 โมงเช้า 8 โมงเช้า 9 โมงเช้า 10 โมงเช้า 11 โมงเช้า น่าจะครบ 5 ล้านสิทธิ์ ตรงปลายกรวยตรงนี้นั่นหมายความว่าสิทธิ์เต็มแล้วเหลือ0สิทธิ์นะครับ ซึ่งสตังคาดว่าจะมีผู้ลงทะเบียน 1 ล้านคนต่อ 1 ชั่วโมง นั่นหมายความว่า 5 ล้านสิทธิ์พรุ่งนี้ที่เปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยสิทธิ์อาจจะเต็มก่อนเที่ยง หรือไม่แน่อาจจะไวกว่าที่สตังวิเคราะห์ อาจจะเต็มประมาณกี่โมงล่ะ 7 โมงเช้าก็ได้ 8 โมงเช้าก็ได้ท้ายนี้ขึ้นอยู่กับเว็บไซต์ที่รัฐบาลเนี่ยได้ออกมายืนยันว่าเตรียมที่เต็มที่แล้วที่จะรองรับมวลมหาประชาชนที่จะลงทะเบียน แต่ทุกโครงการที่ผ่านมาล่มไม่เป็นท่ามาหลายโครงการแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับที่ประสิทธิภาพของเว็บไซต์นะครับว่าจะสามารถรองรับการเข้าของคนมากน้อยแค่ไหน ซึ่งมันก็มาดูตรงนี้ สตังได้ทำปริมาณความหนาแน่นของผู้ที่เข้าเว็บไซต์ลงทะเบียนนะครับ คนเว็บไซต์คนละครึ่ง .com อันนี้สีแดงตรงนี้นะครับคือความหนาแน่นหมายความว่า6โมงเช้าเนี่ยจะมีคนไทยจำนวนมากนะครับที่ตั้งนาฬิกาปลุก เพื่อที่จะมาลงทะเบียนให้ได้รับสิทธิ์ซึ่งยิ่งสีแดงมีมากเท่าไหร่การแข่งขันยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นมี1เว็บไซต์แต่คนเข้าหลักแสนหลักล้านในชั่วโมงเดียวกันในนาทีเดียวกันในเวลาเดียวกันนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะได้เนี่ย ก็ยากพอสมควรนะครับสตังก็เลยตั้งเป้าว่าใน1ชั่วโมงแรกเนี่ยนะครับประมาณ6โมงเช้าถึง7โมงเช้าเนี่ยจะเป็นอะไรที่หนาแน่นและเพราะหลายคนตื่นมายังไม่ได้ไปทำงานนะครับหลายคนตื่นมาเพื่อมาลงทะเบียนบางคนยอมลางานเพื่อที่จะมาลงทะเบียนก็มีนะครับและจำนวนความหนาแน่นเนี่ยมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเมื่อคนที่ลงทะเบียนแล้วได้รับสิทธิ์แล้วนะครับแต่ก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะลดความหนาแน่นไปถึง 11 โมงเช้าหรือไม่เผลอๆอาจจะสิทธิ์เต็มอย่างที่บอกไปประมาณ 7-8 โมงเช้าทีนี้ถามว่าจะลงทะเบียนช่วงไหนล่ะจะเป็นช่วงที่มีโอกาสได้เงินที่สุดสตังค์ขอบอกตรงๆนะครับยอมสู้ตั้งแต่ชั่วโมงแรกก็คือเวลาประมาณ6โมงถึง7โมงเช้าเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยตื่นมาสักประมาณ 5:30 ก่อนนะครับตื่นมาทำอะไร 1เตรียมบัตรประชาชนนะครับของคุณนะครับคุณต้องจดเลยนะสมมติว่า อันนี้เตรียมนะครับอันนี้คือกระดาษเนาะแล้วก็ถือบัตรประชาชนดูบัตรประชาชนว่าเลข13หลักข้างหน้าเราหมายเลขอะไรเขียนใส่ลงในกระดาษ จากนั้นพลิกข้างหลังบัตรประชาชนจะมีตัวอักษร2ตัวนะครับภาษาอังกฤษเขียนลงไปในกระดาษว่าเขียนว่าเลขหลังบัตรประชาชนตัวอักษร2ตัวเขียนไปและตามด้วยเลข10หลักที่อยู่จากตัวอักษรด้านหลังบัตรประชาชนเขียนไปนะครับแล้วเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดให้พร้อมให้อยู่ในกระดาษแผ่นเดียวจากนั้นก็พักไว้บัตรประชาชนไว้และอย่าลืมเช็คมือถือให้ดี ใครที่ลงมือถือลงทะเบียนผ่านมือถือเนี่ยอินเทอร์เน็ตใช้ได้ไหมนะครับคุณใช้เน็ต 4G ในซิมหรือใช้ Wi-Fi เช็คให้ดีเช็คว่าซิมนี้โทรเข้าโทรออกได้ไหม มือถือไม่โดนตัดนะเช็คให้ดีในช่วงเวลาที่คุณตื่นมานะครับอยากให้ตื่นสักประมาณ 5:30 ครึ่งชั่วโมงก่อนที่ลงทะเบียนเนี่ยเตรียมซ้อมให้ดีนะครับเตรียมซ้อมให้ดีจากนั้นสักเวลาประมาณ 5:55 อีก5นาทีก่อนถึง6โมงเช้าก่อนที่ระบบจะเปิดให้ลง คุณผู้ชมครับ ฟังให้ดีนะให้คุณผู้ชมเข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่งกด refresh หน้าจอนะครับให้มันอัปโหลดตลอดให้คุณเข้าเว็บไซต์คนละครึ่งนะครับลองเช็คว่าเปิดลงหรือยังนะครับถ้าไม่เจอก็กดเข้าไปใหม่ ถ้ายังไม่เปิดคุณก็กดเข้าเว็บไซต์นี้ไปใหม่ถ้ายังไม่เปิดคุณก็กดเข้าเว็บไซต์นี้ไปใหม่ช่วงสักประมาณ ตี 5 58 59 และ6โมงเนี่ยช่วงนี้คนจะเริ่มเยอะแล้ว คุณต้องพยายามเข้าเว็บไซต์ก่อนสัก 5 นาที แล้วโหลดมันไปแบบนี้ก่อน เพื่อที่จะมีโอกาสได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะเว็บไซต์คนละครึ่งก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าช่วง 6 โมงถึง 7 โมงเช้านี้จะมีคนเข้าจำนวนมาก ดูจากกรวยสีแดงเนี่ยเต็มอัตราเลยนะครับ ที่เขาจะลงทะเบียน แต่มองโลกในแง่ดีกรวยสีเขียวเนี่ยก็ยังเหลือสิทธิ์จำนวนมาก นั่นหมายความว่ายังมีสิทธิ์ลุ้น ถ้าหากว่าคุณลงทะเบียนตั้งแต่ 7 โมง 8 โมงเช้าเป็นต้นไป ตรงนี้มีโอกาสเสี่ยงเพราะอะไร ตัวสิทธิ์ที่มีให้เนี่ยมันเป็นตัวกรวยสีแดงตรงนี้นะคุณผู้ชมนะกรวยสีเขียวตรงนี้นะ มันบางลงก็จริง ก็คือคนที่ได้สิทธิ์ไปแล้วเนี่ยเขาก็ได้ไปแล้วไงนะครับ สิทธิ์มันก็เลยเหลือลดลง ตรงนี้ก็น่าเป็นห่วงกลัวจะไม่ทัน ถึงแม้ว่าตรงนี้นะครับกรวยสีแดงคือความหนาแน่น คนที่ได้ลงทะเบียนแล้วเขาก็ออกจากเว็บไซต์ใช่ไหม ความหนาแน่นอาจจะน้อยลง แต่คุณอย่าลืมมันอาจจะมีปัจจัยเสริม ปัจจัยเสริมคือคนที่ตื่นขึ้นมาทำงาน แล้วเขา ไม่ได้วางแผนลงทะเบียนเลย เฮ้ย เห็นเขาลงทะเบียนกัน ก็อยากจะลงทะเบียน มันจะมีตัวเสริมทำให้ปริมาณหนาแน่นของคนใช้เว็บเนี่ยมันเพิ่มขึ้น และโอกาสที่เว็บล่มจะสูง ดังนั้นแล้วนะครับ นาทีทองของสตางค์ที่สตางค์อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลงทะเบียนคือ 6 โมงถึง 7 โมงเช้า แต่ถ้าคุณตื่นมา 6 โมงไม่ทันกิน บอกแค่นี้ไม่ทันกินนะครับ เพราะสตางค์คาดไว้ว่า 1 ชั่วโมงจะมีคนได้รับการลงทะเบียน 1 ล้านคน แล้วถ้า 5 ล้านคนหรือ 5 ล้านสิทธิ์เนี่ย คุณมัวช้า คุณอาจจะไม่ได้รับเงิน 3,500 บาท เผลอๆอาจจะเต็มภายใน 1 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงก็ได้ ดังนั้นแล้วเตรียมตัวให้พร้อมนะครับสำหรับที่พูดมาเนี่ยหลายคนจะงงว่าเฟสไหน อันนี้คือเฟสที่ 2 นะสำหรับเฟสแรกเนี่ยคุณไม่ต้องเข้าเว็บไซต์คนละครึ่งนะ คือลงทะเบียนไปที่ G Wallet นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ลงทะเบียนกดยืนยันสิทธิ์ที่ G Wallet นะครับ เดี๋ยวสตังค์เนี่ยจะใส่คลิปวิธีการลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันสิทธิ์สำหรับคนละครึ่งทั้งเฟส1และเฟส2ท้ายวิดีโอนี้ให้คุณผู้ชมเนี่ยลองเข้าไปคลิกดูนะครับ สตังค์เป็นกำลังใจให้วันนี้และสตังค์จัดเต็มให้กับคนละครึ่ง และอยากให้พี่น้องที่ดู SATANG MEDIA ทุกคนได้รับเงินคนละครึ่ง ถึงแม้ว่าอาจจะไม่มากพอที่จะใช้จ่ายทุกๆอย่าง แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เงินสักบาทใช่ไหมครับ ใครที่จะลงทะเบียนในวันพรุ่งนี้นะครับ คอมเมนต์มาใต้ล่างบอกชื่อและจังหวัดนะครับ สตังค์ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ และใครที่ชอบการติดตามข่าวสารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ กดติดตามช่อง SATANG MEDIA ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย สตังค์จะส่งข่าวเกี่ยวกับการแจกเงินของรัฐบาลมาให้คุณผ่านหน้าจอ และคุณจะได้รับข่าวก่อนใคร ได้มีโอกาสได้รับเงินก่อนใคร กับรายการสาระแชร์ประชารัฐ คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่าย แหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ